แล้วแผนที่นี่ก็คือวงกินมาเกาะล่างมาส่วนด้านนี้ไม่ได้เล่นเหรอเสี่ยวไฮ
โอ้โห
เสี่ยวไฮบอกผมเพิ่งจะได้ลงมาวันแรกนะคะเพราะอาทงมูไม่สบายปรากฏโดนเฟรมต่อยตายไป อี เอ ต้องต้องเริ่มหาแล้วนะต้องเริ่มทำการตามหาแล้วเนี่ยแหล่งเงินอยู่ไหนอะแล้วเหมือนจะเจอแหล่งเงินมาแล้วล่ะค่ะนี่เลยของเสี่ยวลูแต่มันไม่ถึงอะดีดาเมจอะเขาไหลตายไปไม่ได้แต่มา อี เอ
โอ้โหแล้ววัดครับเนี่ยเดลให้คมครับโอปอน
ไปเรื่อยอะ
ของแรงด้วยเนี่ยโมสคิวนะครับโฟหนึ่งหนึ่งเก้าอุ้ยเอาแล้วกะระยะแรงลมครับเดลิก
ฮึบ
มอต้าลูกนี้
ว้าว ฟู
สามเมตรอุ้ย
ตุ้ม เออเอาหน่อยเอ้ยนั่นแหละดูยะเจคอบมาแล้วขออีกหนึ่งขออีกหนึ่งขออีกหนึ่งฮึบ
เฉียดเฉียดเอา โอ
เอ้
้
ยนี่เลลิกบอกเอาให้ซ้ำต่อให้อันนี้กอดอกดึงเป็นหนึ่งทรง
ยาคิวสามทีด้วยเลลิกแม่แล้วเจขอบมาแล้วครับเอียรีนาได้เปรียบตัวผู้เล่นครับตอนนี้ไม่ต้องสู้กับใครทั้งเกมครับขอแค่ชนะไฟใหญ่ไฟเดียวก็พอเจคอบ
ฮึบฮึบ
ลากต่อแล้วมอต้าลงไม่พักครับตอนนี้ครับดูครับ
มีอีกไหมมีอีกไหมขออีกหน่อยมีอีกลูกไหมเธอมาเร็วนูรินค่ะวิวให้ดูอยู่ทุกคนต้องสปอตตำแหน่งนะเจคอบเนี่ยเจอตำแหน่งแล้วแหละน่าจะแจ้งให้เพื่อนแล้วเลยค่ะ
ครับ
แต่ฮีเวนเองคูณแปด เอ็ม เค สิบสอง เขาล็อกรอเลยนะช่องหน้าต่างนี้เจคอบอย่าโผล่มาเชียว
นี่เฮเว่นครับเสียไปหนึ่งแล้วโอปอนได้ยิงครับมุมนี้ล็อกขาเลยครับหลังต้นไม้เฮเว่นเดินยากแล้วในลีกมอต้าน็อกดาวเฮเว่นเลยครับโอ้ยิงตามเพื่อนที่ติ๊กให้ก่อนเลย
ขอหน่อยขอหน่อยสี่ต่อสองเราทำได้วันนี้จะเป็นวันของกระต่ายฮะที่น้องต้นเจอไว้นี่หว่าเอ
ครับ โอ้โหกระต่ายข้างแล้วขึ้นมาแบบนี้กายูมินกายูมินยังต้องหมอบครับตอนนี้ครับดูครับความมั่นใจมาแล้วครับเอียรีนาครับคนได้เปรียบด้วยและเฮเว่นเพื่อนชุบไม่ได้นะครับ
อ เลออนเนส แล้วโดนเจอตำแหน่งอย่างเงี้ยเล่นยากเลยค่ะสำหรับทางของซาลูดกับยูมินเนี่ยเขาล็อกรอไว้หมดแล้วตัวไกลล็อกไว้แล้วตัวใกล้เตรียมชาร์จต่อนูรินยังไงเปลี่ยนมุมเหมือนจะเอาฟอร์ชัวร์หรือเปล่าขยับมาขวามากับโอปอนะเอ้ยแต่โดนกดมาอยู่ขอบปลายตะโมงตรงนี้วิ่งกลับเข้ามาก่อนอย่างดีอะแม็กเขาแดงมาแล้วถอยกลับมาได้
แล้วควันหนาจากครับสโมตอนนี้ครับดูครับเล่นสองต่อครับเอียรีนาแต่ว่าสแปมมาโอปอนครึ่งหลอดเหมือนกันยังหลบหลังต้นไม้ไม่ได้แล้วกายูมินเนตลูกนี้อย่าเพิ่งแม่นอย่าเพิ่งแม่นแล้วส่งมาโอ้โหโอปอนลูกแรกไม่เป็นไรลูกสอง
โอ้ ย เฮ้ย โอ้ย หาย ลูกสองลูกสองเอ้ยนี่ไงลากตะเคียนปกป้องต้นตะเคียนคุ้มครองมาต่อฮะเลลิค่ะคูณสี่เท่านั้นนะคะแต่ว่ายังไงได้หรือเปล่าลูกนี้บอกพอสวนมาว่าแล้วลูกนี้เรียบร้อยเจคอบบอกจัดให้เอาคิววินไปสี่ต่อหนึ่งขอปิดเกมหน่อยซาหลุดคนสุดท้ายยังไงเติมเข้าหัวมาก็เท่านั้นนะฮะแต่ตรงนี้เรียบเรียบเรียบทียังเอาโดนสวนไปอีกอะแหมนูริน
ไม่ถึง เฮ้ยแปลกๆตาลูดน็อกดาวน์โอปอน
เฮ้ยเฮ้ยจะหลุด
แต่ว่าวงมันบีบติดหัวแล้วครับ
จะหลุด
เดี๋ยวขอบเจ็บกันเรียบร้อย อีอารีนา
อีอารีนา โอ้ไม่ได้สามเผานะ แต่ไม่เป็นไรฮะสามหมื่นมาแล้วนะคะตรงนี้ไก่แรกของอีน่าในรายการ PUBG Player Master Invitational ค่ะ
คิวเหรอครับ
เออนี่ไง
นั่นไงโอ้พี่น้ำแม่นจัดเลยดิ
ขวาล่างค่ะเป็นชอรถกลางวงนะคะ เอฟ ดับเบิลยู ค่ะ สวยๆปลายฟิเรียเบโกปา โฟร์ เอ เอ็ม อันนี้คือสวยหมดเลยนะคะในวงค่ะ แต่ว่าทีมที่น่าจะ move ยากอยู่ค่ะ ก็จะมีทีมฟอลคอนนะ
ครับ
โดนล้อมกรอบไว้เลยค่ะ อาจจะต้องใช้ คือจะใช้อิเมอร์หรือว่าอาจจะดอ timing แล้วกันนะ ต้องหา timing ดีๆในการ move เลยค่ะ
รักษาตัวผู้เล่นได้นะครับเสียแค่คอนเนซี่ที่ตอน move โดนตัดไป อีอารีนาขยับสวยครับมีพื้นที่บ้านเล่นในวงนะครับปอนโดนเคาะมาจากคอรี่เหมือนกันครับดูครับ อีอารีนาแฝงอยู่กันได้ครับ move เข้ามาครบสี่คนแล้วเลยครับตอนนี้
ค่ะ
เอลิกกับนูรินไกลๆแต่ เอฟ ดับเบิลยู เหมือนจะขับผ่านบ้านนี้เหมือนกันครับดูครับเอาแล้วครับจะตั้งโซนไหมอีอารีนาเขาทีมเหินมาแล้วนะตรงนั้นน่ะ
โอ้เอาอีกแล้วคนไทยฮะ คนไทยมีอะไรอยากคุยกันเนี่ย คุยกันด้วยกระสุน
อุ้ยแล้วเจอครับนูรินสายชิดปากแล้วนะมาตั้งนูรินแล้วเจคอบเทนน็อกเบอร์หน้าวันให้ซิกแซกอ้อมเจคอบโดนติกตันยิงไล่หลังมาต้องกระโดดหลบมาก่อนตรงนี้แต่ว่าไปซ้ำมาซ่าจากเกมไปครับซองจางและด้านหน้าเลลิกแหมล่อนแบบลงแบบไวๆ
เอ้า เออ เปิดตัวสวยฮะเลลิกเนี่ยกระโดดลงมากันตรงนี้นะคะแต่อีกไฟหนึ่งตรงนี้ทีแมนไปปิดงานอาคารไปแล้วเซลลูโดนปิดไปจากทางของคาเคนโอบอลเปิดใส่ไรอีมาได้ เอฟ ดับเบิลยู นี่ไงไล่มูมันทับกันนะทีมไหนอ่ะวกกลับมาเจอกันซิกแซกต้องถอยออกมาก่อนเลยฮะ
ซิกแซกเหลือคนเดียวแล้วด้วยครับ เอฟ ดับเบิลยู ครับดูฮะ
โอ้
เอริน่าเสียน็อกแค่นูรินครับตรงนี้แล้วอยู่สี่คนครบแต่
สุดท้ายน่าจะต้องไปรวมกับติกาตันมากกว่านะ
ครับ
แล้วตรงนี้ค่ะหลงไปตัดมาได้นะคะเป็นโมโลดอกค่ะแล้วเซลหายซ้ำออกจากเกมให้โมโลดอกมาแทนเพอร์เฟกติกนะคะบางคนยังอาจจะเพิ่งมาแล้วยังงงๆนะว่าเฮ้ยมาได้ไงก่อนแทนใครยังไงใครหายไป
ครับไหนคิกสตาร์ทครับกดใส่ค้ำมาครับเลลิกยิงสวนมาเหมือนกัน อี เอ ต้องชมการตัดสินใจนะครับมูฟไวเลยยังมีพื้นที่บ้านอยู่ครับตอนนี้ฟาลคอนเองครับสามารถกลับไปรวมกับติกตันอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับนี่ไปแล้วครับชิมซี่คิกสตาร์ทไปแล้วครับไม่เอาแล้วครับ
ปล่อยไปดีกว่าแล้วรอดูวงนะคะเพราะว่าตอนนี้เพิ่งเฟสที่สามแล้วเฟสสี่โอ้ดีดขึ้นขวาบนน่ะสิบเจ็ด Gaming โฟร์ เอ เอ็ม เอาแล้วไชน่าไฟท์นะคะ เจ ดี จี ยังคงอยู่ได้ค่ะทีมจีนคือพื้นที่ดีเหลือเกินในเกมนี้ค่ะโอ้ตีกันเองนะคะสำหรับทีมจีนแต่ว่าอาจจะโดนเกาหลีใต้มาเคลมได้เลยค่ะแล้วหลงตรงนี้ไงได้ชีชีกันมาเจคอบไปโดนเปิดน้องมาจากบีเลยค่ะส่วนหลงอ่ะได้ไหลตามมาจากชีชีเจคอบก็ไหลตายไปแล้วเรียบร้อยอ่ะอ๋อเป็นการซ้ำจากเดวินนะ
ครับโอ้โหเอียน่าเสียเจคอบไปครับแต่ว่าขยับเข้ามาในวงได้นะครับตรงนี้ครับ อี เอ เลลิกมีพื้นที่เล่นอยู่ด้านขวาเจนจีด้านซ้าย ดี เอฟ Hannibal ครับแล้วเฉินครับ เอ ดับเบิลยู ไปเด็ดหัวซิอูติตี้ครับน็อกดาวน์ไป
โอ้ อี เอ ทิ่มมาได้สวยนะคะ แต่ว่าพื้นที่ไม่ได้เล่นง่ายขนาดนั้นเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนตัวเนินอะนะ อ่ะ เรียกมาแล้วด้วยนะตรงนี้ Emergency Cover ส่วน อี เอ็น ค่ะ เปิดใส่ทางของเสี่ยวไห่ น็อกไปเหมือนกัน
โคหนึ่งหนึ่งเก้าครับไปน็อกดาวน์แต่เอชวินเลยครับ เจ ดี จี เปิดใส่ฟาลคอนเหมือนกันตรงนี้ และโทซี่ จะเดินมาเคลียร์อีอารีนาด้านหน้าครับดูครับอีอารีนาแบบเสี่ยวไห่ครับโซครับไป ซ้ำครับน็อกดาวน์ด้านหลงไป
เหลือมาแบบนี้ เจนจีภาพจับอยู่นะคะ อยู่ใกล้ๆกับทางของ อี เอ เอาใจช่วยแล้วกันนะ ขอให้ อี เอ เนี่ยคว้ามาได้อีกสักหนึ่งไก่ไป
ครับ ไม่อยู่กลางวง
เกมนี้ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ มีมาเพิ่มเติมสองแต้มนะคะ หรือว่าหยุดรอแล้วกันนะ เดียนฟรีค่ะ ทวิตเตอร์ไมทีวัน สิบเจ็ด มีโอกาสตามต้องรีบตามไง
โทซี่กดใส่มาครับระเบิด double knock ใส่อีอารีนาครับหายสองเลย เหลือเลลี่คนเดียวเลยครับแล้วโอ้โห ตามโอปอนไปแล้วนูรินคานพงาบพงาบอยู่โทซี่กระโดดเห็นแล้วด้วยครับ เลลิกต่อตัวรอดแต่เจนจีชาร์จแล้วครับ ชาร์จแล้วครับที อีขยับมาหยอกขอ steal kill หน่อยแล้วกันเลลิกขึ้นมาตะเปไม่ไหวครับบีนปิดงานอีอารีนาจบสิบเอ็ด
โอ้ย ไม่ดีเท่าไหร่ฮะ กับแบบที่พวกเขาเลือกกันมาเองนะคะ แต่การ
บนไหมอะบนขวาเหรอ
ซ้าย อ่ะ <laughs> เฮ้ย
อืมวันนี้พี่น้ำแม่นนะอ่านลายเฉียบคมฮะ
ตอนแรกอยากให้ซ้ายเราตกน้ำไปเลย <laughs> อ่ะแต่ว่าใช่
จะได้วัดเลย
แต่ว่าวงอย่างนี้เนี่ยไม่ได้ง่ายกับ อี อารีนาเลยอะ
ครับ
ของไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ฮะ เอ็กแทนไปเปิดใส่ทางของโซปิดงานไปแล้วด้วยนะ เลนนี่ค่ะตัดได้มาเป็นทางของ ดี เอล ชิมซีไปโดนนูรินเปิดน็อกใส่มาเลนนี่เป็นทางของเฮเว่นมาชิมซีโดนซ้ำไปแล้วจากนูรินได้แต้มกันมาแล้วสำหรับ อี อารีนานี่ใส่แว่นดำโชว์ไปทีแล้วยังไม่หมดเท่านั้นนะคะตอนนี้ตรงนี้เปิดใส่ทางของพีโอมาทิกตันกดอยู่ด้านหน้า อี เอ สวนหน่อย อี เอ ปาเกเดตไปแบบนี้ยังไงเขาออซี่นะโดนเซนเนตซ้ำออกเกมไปจากสลอซี่เรนนิ่งไปได้เฮเว่นมามิงมิ่งตัดมาเป็นฮีเตอร์เหมือนกันค่ะ
โอปอนเจ็บหนังยังอยู่ด้านครับนูรินระเบิดลูกนี้ยังไง โอ้ยังรอดครับเอชวิน ฟาลคอน คิกสตาร์ทเซตกันมาก่อนตอนนี้ เอ ดับเบิลยู ก็ขยับมาอยากเล่นด้วยแล้วเหมือนกันครับ ที วัน มาตลบด้านบนอีกทีหนึ่ง โอ้โหดูครับโซนตรงนี้ใครจะอยู่ใครจะไปครับอันนี้มาเลเจนจบ สิบสี่ก่อนโซซี่ไหลตายแล้วเอชวินโดนน็อกดาวน์จากซาลูดนี่ไงนูรินซ้ำไปที่เดิมลูดเปิดน็อกใส่เอซีเหมือนกันเรนนิ่งไปได้ชูชีน็อกดาวน์มาครับหมิงมิ่งน็อก
อืม
อี เอ และติกาตันน็อกซาลูด
โอ้โห กลายเป็นว่าทวิตเตอร์มาเองก็ลั่นมาอยู่เหมือนกันนะ ทีวันก็เริ่มตามๆเก็บแต้มกันมานะคะ โดนตามไปแล้วอีเอ็นค่ะกับชุยชี แล้วอาคารเนี่ยไปเปิดใส่ทางของคราเคน รอบนี้ดิกาตันวิ่งวนหลบมา แล้วโดนรถถังไถหรือเปล่า รถถังหรือรถไถ นี่บอกรถถังนะไม่ใช่รถไถแล้วขับไปแล้ววนต่อไปอาคารไปเปิดแล้วปิดงานทางของคราเคนนะไหลตายกันไปดิกาตันปีไฟกดเข้ามาในสโมกแบ่งไม่โดนใคร
ติกตันนะครับดูครับ แหมต้องถอยก่อนเลยครับเลลิกครับช็อตนี้ติกตันขึ้นมาสเปใส่เจคอบโดนสวนมาเหมือนกันครับติกตันเกือบร่วงเอาดิตาหลุดไหลตายบูโซนไปเช่นเดียวกับ
เออ
เอ ซี ทิกซาร์ ระเบิดลูกนี้ครับแต่เลลิกบอกอยู่กันสบายๆครับแหมรถมันเกาะหนาเหลือเกิน เริ่มแดงครับตอนนี้ครับเริ่มเอาไม่อยู่แล้วครับดูครับเลลิกครับเรียบร้อยเอ็ดวินต้องได้เลลิกไปแล้วเอ็ดวินได้สองครับแต่ว่าบอลเทรดเอ็ดวินคืนมาได้ดิกตาร์กับดิกาตันสองคนครับอีอารีนากลายเป็นว่าโซนแตกครับดูครับกดหัวใส่หนูรินวัดอยู่แล้วเลือดหนึ่งเลือดหนึ่งหนูรินเรียบร้อยแล้วดิกาตันไปหนูริน
เออ
หนูริน
เอาหน่อยดูดินโอปอน
โอ้ เรียบร้อยคนแท็กซี่มาช่วยครับปิดงานไปทีมฟาลคอนจบสิบสอง
Thailand Connection นะ โอ้ แต่ว่าจะตีกันเองอีกหรือเปล่าอ่ะไทยไฟต่อเลยเหรอ เบาได้เบา แยกได้แยกค่ะตอนนี้ทีวันก็ขยับเข้ามาหาทางเอฟวิวแล้วนะต้อง
เรนนิ่งอีอารีนา เสียไปแค่เลลิกคนเดียวนะครับ จังหวะไฟเจคอบขึ้นมากดใส่ไทป์อยู่ตอนนี้
ส่วนดีเอ็นฟีกนะจบต่อเนื่องเลยอันดับที่สิบประกาศปิดงานไปโดยสเปซแมนเรนนิ่งไปโดนน็อกมาจากเอ็กซัมเปิลเหมือนกันเจคอบปิดงานเรริเลอีไปแล้วค่ะ
เจคอบครับเหลือบานาน่าวันคนเดียวนะครับ เอฟ ดับเบิลยู ต้องไล่เพื่อนให้ได้เยอะที่สุดนะครับอีกด้านนึงครับโมโนดอกเปิดใส่ท้ายแล้วขึ้นมาโอปอนสเปย์ปิดงาน
เออ
สิบเจ็ดเกมมิ่งจบแปด ยังวิ่งหลบมาได้แต่ดูครับกลางดงกลางวงเลยครับตอนนี้เรียบร้อยคาโทรี่ปิดงานครับ เอ ดับเบิลยู จบเจ็ดและเจขอบไปซ้ำให้เธอจากเกมไป
นี่ <laughs> มุงแงมุงแงมีเสียงให้
ผมชอบจริง
แล้วมาฮะตอนนี้ทีวันจบต่อเนื่องแล้วนะคะเป็นอันดับที่หกค่ะปิดงานไปโดยจีคอบนะคะอีอารีนากดมาแล้วเนี่ยหกแต้มคิวบอกเก็บมันจะสองหมื่นแล้วนะแล้วตรงนี้ยังไงซูจือไปปิดงานทางไปเปิดทางของกาโตรี่มาได้นาวีพยายามจะกันไม่ให้ข้าศึกบุกเข้ามานะคะส่วนฝั่งซ้ายค่ะแล้วด้านนี้คนหนึ่งเก้าเซนเนตมาน็อกทางของโอปอลไปดูดินไม่ได้น็อกมาจากของเอ็กแทนแต่ว่าซูจือเอาเจคอบไปเหมือนกันมุมนี้ไม่ดีเลยนะ จี จี กำลังตั้งหลักรับอีอารีนากันอยู่ค่ะแต่ว่าตรงนี้ได้แต้มไปแล้วจากเอ็กแทนเอ็กซ์ไปได้ไปทางของโซเซนแล้วเรียบร้อยปิดงานไปหมดทีมนาตาเป็นเจียจบห้าปิดโดยทางของ อี Arena
มาต่อเนื่องกันนูรินไม่ไหวอยู่ดีครับสุดท้ายอีเรน่าจบสี่ตามกันไปครับจือน็อกดาวไปครับ
สามที โดนกระตุกหลังไม่อย่างไวเลยค่ะแต่ว่าวงถือว่าค่อนข้างปกตินะคะกลางวงที่สุดคือฟอลคอนเลยค่ะแล้วจู่ๆตรงนี้โดนซ้ำกันไปแล้วทีว่าบอกขอตัดแต้มหน่อยเถอะมันจะเกินไปแล้ววันนี้
อี เอ ลงไหนเนี่ย
นั่นน่ะดิพื้นที่ค่อนข้างแน่นแล้วนะตอนนี้เฟสที่สามอ่ะมองไปทางไหนก็เจออาจจะต้องเลือกเล่นแบบสักเขาหนึ่งอ่ะสักเนินสัก high ground หนึ่ง
โอ้โห
เฮ้ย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 ตรงนั้น
เจาะเขา
ตรงนั้นเหรอ
ต่อครับ ที วัน
สวยงามมาจังหวะนี้ค่ะแต่ว่า อี เอ ยังไงสุดท้ายแล้วล่อนถึงพื้นได้สำเร็จแต่เฮ้ยมุมนั้นถ้าเกิดวงมันหนีอ่ะเคลื่อนตัวต่อยากเนี่ยแล้วเจคอบตรงนี้เป็นซิลคิวได้มาเป็น อี เอ็น ด้วยเลยค่ะเอามาตั้งลินโกดหมิงมิงไปเปิดใส่ พี โอ มาวงมันดีดออกซ้ายเข้าไปหาทางของทวิตเตอร์มาเต็มๆ
โอ้กลายว่า อี เอ ลงพื้นที่สวยนะครับได้พื้นที่ให้กาวด้านบนกดใส่เจนจีด้วยครับ
แต่มูฟต่อยากนะตรงเนี้ยกำลังคิดอยู่ว่าจะมีรถไหมน่ะ
ใช่ ทอรี่มุมนี้นูรินกับเลลิกเช็คสุดไหมครับ
เฮ้ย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 
เช็คสุดไหมครับเห็นหัวก่อนเรียบร้อยครับนูรินตาคาทอรี่ไปครับ
เฮ้ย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 โอ้ ย อ่า
แบบนี้โล่งอกไปครับกระตันไปน็อกแทนบูมาเจคอบกดใส่เดียนฟิกอยู่
อุ้ยแล้วมาต่อเนื่องเลยฮะคราเคนค่ะไปโดนเปิดน็อกมาจากทางของโซเซสนะคะเจคอบค่ะกำเกเนตมาป๋าไปตรงนี้ด้านล่างแล้วกดล่างมายังไงซ้ายตัวขวาตัวแจกตรงเมย์อย่างทั่วถึงแต่ว่าโดนสวนกลับมาเหมือนกันนะแล้วต้องถอยกันกลับมาก่อนปาเกเนตกันไปก่อนอีกหนึ่งลูกมีเหลืออีกสามลูกใช้ไปลูกใช้ไปลูกขอแบบว่าโดนโดนโจะโจะแล้วด้านนี้เอาแล้วกุจล่าอยู่ข้างในกับคราเคนพยายามที่จะช่วย reset เพื่อนมาแต่ว่าฟาไฟมาเบรกไว้หน้าตัวห้องน้ำเลยค่ะอาคารตรงนี้ไปได้ทางฝั่งของ หก วี หก
โอปอนชิดแล้วนะครับเน่เข้าไปในตัวคานก่อนครับดูครับโอปอน เอ็ม สองสี่เก้าครับจะกราดเลยแล้วเอ็กแทนครับระเบิด double knock ใส่ฟิวเรียไปครับ หายไปสองเหมือนกันแล้วระเบิดโซนไล่พื้นที่มาจาก อีอารีนาอยู่ไม่ได้ครับเจนจีปีนลูกนี้ลงแหล่งจากนูรินเลยครับ
เฮ้ย แล้วปาโกได้เฮเว่นกันไปแล้ว นูริน นูรินเอาหน่อย โอปอนบอกวนมาแบ่งกันตีโอบล้อมกรอบทางของเจนจีเนี่ยส่วนด้านในโทซี่เขาพยายาม reset ปีนกันอยู่เลยค่ะปาโกสามทางของเฮเว่นสเกมไปแล้วคือยูมินตอนนี้ไปโดนน็อกมาจากทางของชูชีเหมือนกันโซเซไปโดนน็อกมาจากฮีเตอร์แล้วด้านนี้กดยิงใส่ไปโอปอนได้มาหนึ่งก็เป็นทางของโทซี่แต่ว่านูรินโดนสวนมาจากออก้าเหมือนกันฮีเตอร์ตามตัวใจกันไปแล้วแล้วออก้าไปโดนน็อกมาจากทางของเลเล็ก trade กันไป trade กันมาตอนนี้เขาเหลือเพียงแค่หนึ่งคนหรือเปล่าเจนจีแล้วแล้วยังไงยังไม่จบฮะโอ้โหแล้วเรียบร้อยไหมโอปอนปิดงานทางของโทซี่ไปให้เจนจีหนึ่งคน
โอ้เฟรมคนเดียวครับ เจคอบ ขำให้เพื่อนอยู่ด้านบนนะครับอีกด้านนึงครับเฮเทอร์ไประเบิดน้องดาวใส่พอซ่าไปครับเฮเทอร์ได้สองเลยเจคอบซ้ำออก้าจะเกมไปก่อนเห็นแล้วครับเจคอบแจ้งเพื่อนครับ เจคอบแจ้งเพื่อนเฟรมจะวัดหัวมาโดนยิงกดหัวมาเจ็บหนักแทนแฟดเข้ามาก่อนหน้ามือตามัวตาขาวไปแล้วเลลิกกระโดดยัดมายัดมาโดดเรียบร้อยไหมสุดท้ายเจนจีครับโดนปิดไปจาก
เอาเอา
อีอารีนานี่ไงมาเป็นดูโอแพ็คคู่บอกเข้ามาอีน้อง
เอ้ย เฮ้ยเขามีรูปคู่ด้วยเหรอนี่เขาถ่ายไว้กี่ภาพคะเนี่ยอยาก
โอ้โห เบรกแต้มไว้
นี่คุณ สังเกตไหมว่าเกาหลีเขาก็เอาจีนให้ใช่ไหมรอบนี้จีนเขาก็มาเอาเกาหลีคืนไงกำลังเบียดแต้มกันอยู่ไปโกปากับ จี พี ที อ่ะ
แล้ว อี เอ โตรับมาครับโซน็อกดาวน์เจคอบครับโอปอนสวนตีไปแล้วโซน็อกสองหรือตัวน้องโอปอน้เลลิกคนเดียว
โอ้ย โอ
อี อารีนาสวนน็อกโซเหมือนกันและเรียบร้อย อี เอ จบเก้าจากสิบเจ็ดเกมเอง
เกือบจะดี
ยังไงสิ
และวงไปที่กินน้ำหน่อยไหม
ที อืมขวาเอวาซาห้าเนี่ย
อืม
ทีอีขยับง่ายๆเลยครับ
กิน เอาไว้นะคะมุมนี้น่าจะต้องจับมือไว้แล้วไปด้วยกันนะยังไงต่อ เอาเอา
อุ้ยระเบิด
เฮ้ยชิงวิ่งกันก่อนนะแต่งตื่นกันมาจังหวะนี้ถอยออกมาได้แต่ว่าตรงนี้เจคอบมาแจมไปไปด้วยได้ชูชีไปหนึ่งครั้งปัดงานของ เอ ซี ไปแล้วสุดท้ายโดนปิดงานโอ้เป็นชอรถจบสิบหกเต็มเลยฮะด้วยความที่ตัวแปรหลักๆเนี่ยยกให้เป็นเจคอบเลยนะ
โอ้โหเข้ามาแจมได้ถูกจังหวะเลยครับเจคอบแล้วได้ไปถึงสองแต้มคิวครับ
โอ
อีอารี้นาหกพาว
เอาต่อ
หกพาวแล้วจะยัดต่อด้วยครับดูครับโอปอนกับนูรินชิดแล้ว ขยับเข้ามาตรงนี้ครับนาวี
เออมันต้องไปกันต่อฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าสมมติปิดไฟนี้ได้ด้วยนะ
ครับ
แล้วพยายามลากเพนเมนไปคุณมีโอกาสสูงมากอะที่จะคว้าแชมป์ of the day เช่นกัน
แล้วระเบิดลูกนี้ครับโอปอนครับลงแหล่งเลยครับโอ้ชิปหนึ่ง
ว้าว อ๋อคนละห้องคนละห้อง
โอปอน ยังไม่ประมาทนะครับ อี เอ ครับ มีตัวไกลพยายามจะฉีกให้อยู่แล้วนูรินระเบิดน้องดาวคาโทรี่เอาแล้ว
อุ้ย
อยู่คนละบ้านกันด้วยครับนาวีครับ โอปอนจะระเบิดซ้ำอีกลูกหนึ่งสองไปน็อกดาวน์โซเสร็จ
โอ้โห เอาดิ
และเหลือคนเดียวแบบนี้งานเข้าเลยครับนาวี
เรียบดิเรียบอย่างงี้ฮะขอหน่อยนูรินปาไปฮะปาไปไปติดขอบหน้าต่างกันไปก่อนแล้วอีกอ้าวเฮ้ยอีกหนึ่งลูกมันชิงขอบหน้าต่างไปอีกหนึ่งทีมาหน้าบ้านมาหลังบ้านวิ่งเข้ามาชาร์จที่ตัวคันแล้วเรียบร้อยอะซอปิดงานเอ็กแทนกันไปโดยเจคอบเย่ มีลูกมีลูก
ดูโอคู่
ได้ไปอีกวันละ ห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์แชมป์ของแต่ละโดดได้ไปอีก หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็การเก็บคิวเนี่ยหนึ่งคิวก็ได้อีกหนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ
และนี่ครับนูรินบวกสามเผาครับนูรินกดใส่ครับถ้าปิด
หุ้ย
เจ ดี จี ได้บอกเลยว่าตรงรุ่นจัดและรถจะซ้ำแหมนูรินครับยิงตามสเปซแมนไปก่อนดูจืออันแน่แน่แน่โรยเกลือ
<laughs> โรยเกลือ เชฟฮะเชฟนูริน เฮ้ยมันเอาเรื่องจังอะเฮ้ยเกมนี้เอาหน่อยเอ้ย
เฮ้ยเลลิกเลลิกเลลิกเฮ้ยทีวันเอาเอาด้วยเหรอโอ้โห อี เอ เอา เลลิก ล่อนลงก่อนครับล่อนลงก่อนครับ อุจจาระหมดเลยครับอีรีน่ากระต่ายจะข้างแล้วครับ
โอ้โห เอาหน่อยเอาหน่อยมา ขอค่ะ แล้วค่อยๆวนรถวกกลับมานะคะที่วันอยู่บ้านในแอ่งเขาอ่ะอาจจะไม่จำเป็นต้องปะทะกันค่ะ อี เอ เลือกที่จะเคลื่อนหน้าต่อเลยอะ พอจะมีเนินให้เล่นอยู่แหละค่ะสำหรับทาง อี อารีนาถ้าผ่านเข้าไปได้
โอ้นี่ครับ
โอ้มุมสวย
รอดเลยครับแบบนี้ เขาวงสวยนะครับชริมซี่ไปเปิดน้องใส่เดวินมาครับฟาลคอนกับ ที อี แล้วไหลไปได้ตรงกลางเลยนะครับอีอารีนาสวยงามครับมูฟนี้
ใช่ใช่โอ้มุมนี้ถือว่าสวยมากนะแต่ว่า
เออเดี๋ยวฟาลคอนฟาลคอนจะมาเหมือนกัน
ฟอคอนบอกว่าเราก็อยากได้ตรงนี้เหมือนกันนะเอายังไงดีถ้าแอ่งเนี้ยไม่ดีแน่อาจจะต้องหาจุดที่เป็น high ground สักนิดนึงนะฮะ โอปอเนี่ยวนๆรถกันอยู่เอารถมาสี่คันเซตบังเกอร์ได้อยู่ค่ะ
โอ้และแอ่งนี้นี่ถ้าฟาลคอนลงมาเห็นนี่บอกเลยว่าโดนโถม
เฮ้ย
option นะครับ
ใช่ แล้ว airdrop มาเสิร์ฟนะคะเป็นอะไรดี ปึ๊บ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 ไหนดูซิ
อุ้ยกอซ่า
กรอซ่าเซตสามมาเต็มเลยฮะได้อยู่
ของดีครับเจคอบบอกจัดให้ นี่อาจารย์เอ๋กล่องสุ่มกาชา
ไหนดูซิ หมีอะไรอ่ะฮึบฮึบ
เออจุ๊บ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  เดี๋ยวแพนนิเบิลครับเดี๋ยวมอต้าส่งมา เอาแล้วออก้าไปได้ติกตันมาก่อนแล้วเฟรมรูดต่อมาจังหวะนี้เจคอบไปติวคิวติกตันมาได้สวยงามครับเอ
อ้า ว สามเผ่า มาต่อมาต่อมาต่อฮะตอนนี้หาจุดลงไม่ได้อะเอาวนกลับมาแล้วไปทีมทางฝั่งของเจนตีอย่างนี้เราเขาแจมมาแบบสบายสบายฮะเอาเฮ้ยแล้วคิววิน steal kill เฉยเลยเจนิกไปเปิดใส่เฮดบินเอาไว้อะแล้วด้านนี้เซตเตกันมาคิกซ้ายกับชิมซี่ลำบากลำบนกันแล้วแล้วกันสำหรับปอคอนเดี๋ยวการเดียปีบอกมาเดี๋ยวเราปิดงานได้เองออกการตัดคิวมินมาได้ซาลูดไปเอาทางของเฟรมมาแล้วเดียวตรงนี้ไปโดนมาจากนอกตัวค่ะแต่อูจิตี้ตัดไปแต่ว่าเจนจีเรียบร้อยอยู่ดีเลยฮะเจคอบปิดงานได้แต้มอีกหนึ่งแต้มสามเผ่าให้ อี เอ ส่วน
เขาได้อะดิ แต่เขาไม่น่าไดเข้ากลางกันทุกคนนะ เพราะว่ามันจะเสียเปรียบเหมือนกัน
ใช่ๆตำแหน่งจริงๆของมันก็เป็นไปได้หมดอะเนาะ
ครับ
ถามว่าตำแหน่งของ เอ ดีไหมมันก็ประชิดเนินดี
อืม
ถ้าเกิด เอ แอล ได้มาเนี่ยก็อาจจะต้องลุ้นให้ อี เอ ตั้งหลักรับให้ทันเลยค่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วทวิตเตอร์มาขยับมาด้วยเหรอ
เฮ้ยเริ่มชิดนะเริ่มชิด
เฮ้ยทวิตเตอร์มาขยับมา เอ แอล มาจริงด้วยอะบอกของมาชิดเนินนี้หน่อยได้ไหมแล้วชนมาตรงนี้รถระเบิดมาแต่ว่าลากหนึ่งลากสองมาได้อยู่เอาบอลกับเจคอบแล้วอีกหนึ่งค่ะรถวิ่งผ่านไปรถตู้รถคุณปู่มันไม่ทันนะเจคอบบอกรูดให้เก็บไปสามเอสเรามากันต่อฮิตเตอร์ตัดได้มาเป็นโซลตี้มาฮิแมทไปโดนซ้ำมาแล้วเริ่มเก็บแต้มมาเพิ่มเติมสำหรับทางของเอน่าสิบคิวเข้าไปแล้ว
โอ้ย และทีวันจะขยับมาชิดเล่นบ้างครับดูครับไทยชิดเนินมาตรงนี้ยังไงโอปอนวัดกระไทยอยู่ มีสโมกบังกันด้านหน้าไทยเก็บของรูดมาก่อน จังหวะม้วนขึ้นโอปอนเนตส่งไปด้านหน้าครับจะเปิดไฟเลย ลูกแรกไม่โดนลูกสองหย่อนใกล้ไปก่อนครับโอปอนแล้วถอยกลับมา ลูกสามเข้ามาเฮเทอร์น็อกดาวน์โอปอนแบบนี้โดนตัวมาเจคอบบอกวิ่งก่อนละเพื่อนโชคดีจังหวะหันหลังขึ้นมาเฮเทอร์ยังโดนกดมาใจฟันอยู่เอ็นวันเจนจบหกไปแล้วนะครับจากเลลิก
โอ้ย โอ้หนูลินค้ำหน่อยหนูลินหนูลินเมื่อกี้พยายามค้ำให้อยู่แต่ว่าหูลูกนี้เสิร์ฟมาเต็มๆมาทีวันมาเอาอะไรตอนนี้เราเหลือเป็นนูรินกับทางของเลลิกอยู่แล้วค่ะแต่ว่าฮิตเตอร์มุมเขาดีกว่าต่างฝ่ายต่างพยายามวิวดูนูรินปั๊มยาได้ไหมนูรินกลับมามีโมโลตอฟอยู่เลลิกมันจะวันไปฝั่งขวาก่อนแล้วด้านนี้ดีวันปิดงานโอ้บอลกระบายซิกแตกไปตัดมาเป็นเอ็กซ์เบิล
เฮเทอร์ขึ้นครับฉีกมาได้ยิงฟรีนะครับแบบนี้เฮเทอร์เฮเทอร์กดยังไม่น็อกจังหวะม้วนมาเรียบร้อยเฮเทอร์เราเลลิกไปมาลดอกน็อกดาวน์เฮเทอร์คืนเหมือนกันทวิตเต็ดไมล์จะมารวบกินทั้งหมดนะครับและ อี เอ เหลือออนไลน์แค่คนเดียวตอนนี้บาตูลินน็อกดาวน์เรอีเอาแล้วครับเอริด้าและหลังเปิดนูรินนูรินคานเข้าจังหวะนี้บาตู
แล้ว
ลูกนี้ครับซิกแซก
ไม่เออ
โอ้โหรถบัง
ติดรถติดรถรถติด
โอ้ย
ไม่แน่ใจเลยอะว่าทวิตเตอร์แมนกับทีวันตอนแรกอะแต้มมีเท่าไหร่แล้วนี่ปะนี่ไงใช่ปะ
เราอยู่ที่สองครับ
เฮ้ยได้อยู่ทีวันใครก็ได้ฮะหยุดทีวันดี
โอ้โหมาแม่นเกมนี้ซะอีกเอาไทยกับเรนนิ่งเอาไปคนละหนึ่งเฮเทอร์
แต่เราต้องการอีกกี่แต้มอะไม่ให้ดูด้วยไงประเด็น
นั่นน่ะสิขึ้นมา
น่าจะสามแต้มมาช่องแชทบอกมา
โมโรดอกอ่ะเรียบร้อยครับปิดงานเรนนิ่ง
โอ้ ย
ปิดจ็อบอีอารีนาไปครับโจทย์ที่สี่มาตอนนี้เราขึ้นแต้มน้อยหมดเลยนะครับและนี่ครับ
ทำดิ ฮึบ
ห้าสิบเอ็ดปาดทีวันหนึ่งแต้มครับคุณผู้ชม
เฮ้ย โอ้ มันช่างเจ็บปวดซะเหลือเกิน
และ อี เอ ขาด
สองแต้ม
สองแต้มจริงด้วยครับ
น่าเสียดายแต่คือ อี เอ ทำดีที่สุดแล้วจริงๆเกมนี้นะอันนี้เรายอมรับเลยนะคะว่าทำมาได้ดีมากแล้วค่ะก็ไป
ครับ นะ
ค่ะ
และนี่ครับคะแนนรวมทีวันแซงแล้วครับ
โอ
เก้าสิบเก้าครับห้กสิบหกคิวครับเดียนฟิกล่วงมาที่สองครับเก้าสิบสี่แต้ม